ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของการทำนายความฝัน ก่อนที่จะรับชมรับฟังในเรื่องของรายละเอียด ผมขอเท้าความในเรื่องของการทำนายความฝันสักเล็กน้อยนะครับ ปกติมนุษย์เราจะฝันถึง ห้า เรื่องใหญ่ๆเป็นสำคัญ อันดับแรกก็มักจะฝันถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเทพเป็นพระเป็นเจ้านะครับ หรือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ เราบูชาเราเลื่อมใสนะครับ แล้วเราก็ศรัทธาก็มีโอกาสที่จะฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น แล้วก็ตีเป็นเลขตีเป็นความหมายได้อย่าง ครบถ้วนทุกรายละเอียดนะครับ หรือฝันถึงในเรื่องที่สองก็มักจะฝันถึงในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือคนในครอบครัวของเราเครือญาติของเรานะครับอาจจะฝันถึงญาติบางคนที่ เอ่อเขาอาจจะไปเกิดใหม่ ก็เลยอาจจะมาร่ำราหรืออาจจะต้องมาให้เราเนี่ยทำบุญนะครับ ใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานไปให้อย่างน้อยเพื่อจะมีต้นทุนที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีจะได้ไม่ลำบากนะครับ นี่ก็ตีความหมายได้อีกอย่างหนึ่ง หรือเรื่องที่สามมักจะฝันถึงในเรื่องของสถานที่ต่างๆ ที่เราอาจจะเคยไปมาแล้ว หรืออาจจะยังไม่เคยไปมาเลยไม่แน่ครับโอกาสในวันข้างหน้าอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปในสถานที่เดิมๆหรือได้ไปในสถานที่ที่เรายังไม่เคยไปก็ได้นะครับ หรือฝันถึงในเรื่องที่สี่ก็มักจะฝันถึงในเรื่องของสัตว์ครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงสัตว์บ้านต่างๆ ก็มีโอกาสตีโจทย์ความหมายตีในเรื่องของตัวเลขได้เลยทีเดียว หรือฝันถึงในเรื่องที่ห้าก็ฝันถึงในเรื่องของสิ่งของที่เราเห็นที่เราจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นแก้วแหวนเงินทองได้หมดเลยทีเดียวนะครับ แต่คลิปนี้ที่ผมอยากจะ มาเล่าก็คือการฝันถึงธงชาติไทย ซึ่งถือว่าธงชาติไทยก็เป็นสัญลักษณ์นะครับของคนในชาติของเรานะครับทุก แปดโมงเช้าหรือทุก สิบแปดนาฬิกาของแต่ละวันก็จะมีการชักธงขึ้นยอดเสา และก็มีการปลดธงในยอดเสาในช่วงเย็น ฉะนั้นหากคุณฝันถึงธงชาติไทยจะตีความหมายในเรื่องอะไรเราไปค้นหาในเรื่องของรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณฝันถึงในเรื่องของธง ธงชาติไทยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องของการเสียทรัพย์สินเช่นทรัพย์สินอาจจะสูญหายทรัพย์สินอาจจะ มีคนหยิบมีคนเอาไปหรือถูกขโมยไปหรือไม่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเสียของรักต่างๆนะครับช่วงนี้โชคของคุณอาจจะยังไม่ดีนักฉะนั้นการที่ฝันถึงธงชาติไทยก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความหมายที่ดีเพียงอย่างเดียวเรื่องที่มันไม่ดีอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องกระเป๋าสตางค์ถ้าจะวางในที่ที่ลับก็น่าจะดีกว่าแต่ถ้าวางในที่ที่คนสามารถมองได้คนสามารถหยิบได้เดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าทรัพย์สินที่เราไปวางหรือว่าไปทิ้งไว้ไหนเนี่ยอาจจะหาอาจจะพ้นเอ่อหาอาจจะค้นพบแล้วมันไม่เจอก็อาจจะเสียโอกาสตรงนั้นไปได้นะครับเรามาดูว่าหากคุณฝันถึงในเรื่องของธงชาติไทยแล้วตีความหมายเป็นเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณมีคนรักนะครับคุณเป็นคนที่โชคดีมากเพราะคนรักของคุณจะเอาใจใส่ดูแลของคุณเป็นอย่างดีถึงแม้คุณจะเจ็บจะป่วยจะไม่สบายหรืออาจจะท้อแท้ในเรื่องใดก็แล้วแต่คนที่มีคู่มีแฟนก็จะได้รับการปฏิบัติพัดวีทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสบายใจด้วย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการนอกลู่นอกทางเอาไว้ด้วยอาจจะมีโอกาสที่จะมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฉะนั้นคุณก็ต้องเอาใจใส่กับคนรักของคุณให้ดีนะครับถ้าเอาใจใส่ไม่ดีเดี๋ยวจะมีปัญหาความรักของคุณอาจจะไม่ราบรื่นมีปัญหาเรื่องของการงอนกันหึงหวงกันทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเขาบอกว่าคนที่ อยู่กันมานานเนี่ยก็มักจะเป็นรักที่ทรหดหรือรักที่ อยู่กันมานานจนจนแก่จนเฒ่าแต่อาจจะต้องมีปากมีเสียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็เป็นสีสันของชีวิตเท่านั้นเองนะครับถ้าคุณฝันถึงธงชาติไทยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้เงินจากการกู้หนี้ยืมสินไม่ว่าจะกู้จากสถาบันการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารต่างๆก็ถือว่าดีนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ใครหยิบยืมหรืออย่าให้ใคร มาให้เราค้ำประกันเพราะเกรงว่าเดี๋ยวมันอาจจะเป็นผลเสียต่อตัวเราโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับคุณจะสามารถที่จะแก้ปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ให้ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับถ้าตี เรื่องของการงานจะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกก่อนว่าระวังนะครับจะมีการเมืองในออฟฟิศหรือในที่ทำงานของคุณนะครับเรื่องของเพื่อนเอ่อรอบข้างของเราเพื่อนร่วมงานของเราอาจจะ มีเจตนาไม่ดีกับเราอาจจะไปฟ้องนายหรืออาจจะเอาเรื่องไม่จริงเอาเรื่องไม่ถูกต้องเนี่ยไปคุยไปใส่ร้ายป้ายสีก็ต้องระมัดระวังอย่าไว้ใจคนใกล้ตัวเป็นอันขาดเพราะโอกาสที่จะทำให้เราเสียชื่อนะครับเสื่อมเสียชื่อเสียงมีโอกาสเป็นไปได้จากคนใกล้ตัวก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเรื่องนี้ไว้ให้มากเลยทีเดียวนะครับเรามาดูว่าการทำนายความฝันที่เกี่ยวข้องกับธงชาติไทยตีเป็นตัวเลขมีตัวเลขอะไรบ้างผมได้วิเคราะห์เลขท้ายสามตัวอยู่สามชุดแล้วก็เลขท้ายสองตัวอยู่สามชุดฉะนั้นเรามาดูเลขท้ายสามตัวก่อนว่า ในสามชุดนี้มีเลขอะไรบ้างชุดแรกก็คือเลขสอง สาม หก สอง สาม หกนะครับเลขชุดต่อมาก็คือเลขเก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้านะครับแล้วก็เลขชุดต่อมาคือเลขห้า ห้า หก ห้า ห้า หกเลขท้ายสามตัวผ่านไปแล้วเรามาดูเลขท้ายสองตัวดูบ้างนะครับเลขท้ายสองตัวก็มีอยู่สามชุดดังนี้นะครับชุดแรกก็คือเลขหก สาม หก สามเลขชุดต่อมาคือเลขเจ็ด หก เจ็ด หกแล้วก็ชุดต่อมาคือเลขสอง สาม สอง สามนะครับเลขท้ายสามตัวแล้วก็เลขท้ายสองตัวหากท่านฟังแล้วก็จดไม่ทันแล้วก็ฟังไม่ทันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนี้ผมก็จะระบุเอาไว้ในช่วงท้ายคลิปจะได้ไปดูเก็บรายละเอียดแล้วก็เอาไปลองเสี่ยงโชคดูไม่แน่ครับเลขของการทำนายความฝันโอกาสที่คุณจะเลขถูกหวยในเลขเลขนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ